ชีวิตดี ดู Bright TV
แหมเขาเจอรอยสักบนตัวคุณเขาก็ต้องถามเรื่องรอยสักเลยเขาคงไม่ช่วยชวนคุยเรื่องตีกอล์ฟตีแบดหรอกเขาก็ต้องคุยเรื่องอะไรที่มันใกล้ตัวคุณที่มันหาเรื่องคุยกันได้แหละเพราะคุณเขาน่ะในส่วนของคุณเนี่ยถ้ามีแม่ผู้ชายมาพูดหนีไม่ชอบเลยผู้หญิงไม่รอยสัก
อืม มีค่ะ
แล้วทำไงอะ
มี ฉันก็ไม่ชอบเธอ
ตอบงี้เลยเหรอ
ก็ ก็คือแบบว่าถ้าเขา คืออย่างหนูโพสต์รูปปุ๊บแล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์ประมาณว่าสักสกปรกเลอะเทอะเป็นผู้หญิงสักอย่างนี้ดูแบบ
เออ อืม
ดูไม่ดีดูไม่แพง
เออ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะดูง่ายดูแรงแล้วหนูก็จะแบบว่า
อืม
เออหนูก็จะไม่ค่อยตอบอะไรหนูถ้าหนูตอบก็จะสั้นๆบอก ไม่ชอบฉันหรอฉันไม่ชอบเธอก่อนอีกหนูก็จะประมาณนี้บอกว่าก็คือไม่ชอบตั้งแต่ความคิดแล้วก็คือแบบว่า คือเขาไม่ชอบหนูก็แบบว่าไม่คุยไม่ค่อยคุยอะไรมากก็คือแบบว่าไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเธอนะแค่นี้
อืม แค่นั้น
ก็ไม่ค่อยว่าอะไรแรง
เบา เบาเจอเจ๊หน่อยไม่ได้ <laughs> จิตต่ำ <laughs> แล้วทำเบะปากมองบน <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น <laughs> ต้องเจอท่าดิฉัน <laughs> ไม่ทำพูดอะไรมาแค่ <laughs> เบาๆเอาเป็นว่าถามหนูสักนิดนึงนะคะคือพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยการที่เราดูแลตัวเองได้เป็นดีเจทำงานยังมีความฝันอยากจะทำอะไรอีกบ้าง
ๆอืมเป็นช่างสักก่อนเลยค่ะอันดับแรก
ช่างสัก
แล้วก็เป็น ตากล้อง
อืม
ชอบถ่ายรูปค่ะพี่
อือฮึ
อ่า
แต่ก็เอาไปยืนเลยลูกอยากไล่ออกอยู่พอดีเลยเนี่ย ไปแกออกไปเลยไป ฉันได้ตากล้องใหม่แล้วปะสวยด้วยเจริญหูเจริญตายืนเป็นมุมมืดมากเลยนี่ว่าจะเรียกริวมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะเออส่งวิญญาณตลอดเลยเนี่ยยืนแบบงงกันตลอด เห็นไหมฉันมีตากล้องแล้วฉันไม่ง้อพวกเธอแล้ว ทำไมสนใจงานตากล้อง
อืมมันเป็นอาชีพที่คนยิ้มให้ง่ายและสามารถสั่งแบบได้ด้วย
เออเขาใจมองนะ
ก็คืออย่างเราเคยเป็นแบบอย่างนี้เขาก็จะแบบ ขอยิ้มมุมนี้นะครับมองมุมนี้นะครับขอเซ็กซี่หน่อยครับ
อืม อืม
ก้มหน่อยครับแอนหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยเราสั่งได้แล้วถ้าหนูเป็นหนูก็จะได้สั่งได้สั่งแบบ
เออ
สั่งนายแบบผู้ชายได้
กะถ่ายในแบบอย่างเดียวเลยเปล่า น้องกำก้ามอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตากล้องผู้หญิงไม่แบบไม่ค่อยมีด้วยแล้วอีกอย่างก็แบบว่า
เออ
ใครบอกผู้หญิงต้องเข้าไปเก็บภาพผู้หญิงแบบพวกเจ้าสาวด้วยกันแบบ
อืม
คือตากล้องผู้หญิงส่วนมากแบบเขาจะให้ไปอยู่ในเก็บภาพเจ้าสาวอะไรเงี้ยก็เคยแบบไปช่วยตากล้องบ้างนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คือแต่เรื่องจริงใครกำหนดว่าฉันต้องไปอยู่กับตรงนี้ทำไมไม่ให้ฉันไปถ่ายเจ้าบ่าวบ้างอะไรเงี้ยฉันอาจจะมีมุมมองที่ดีกว่าก็ได้นะอะไรเงี้ย
อืม อ๋ออยากจะถ่ายเจ้าบ่าวบ้างอยากถ่ายอะไรแปลกๆบ้างว่าอย่างนั้น
ก็คือชอบถ่ายผู้ชาย
เออชัดเจนนางชัดเจนดีนะคะโอเค <laughs> ก็ต้องไปเรียนหน่อยแหละใช่ไหมกล้องเกิ้งก็ต้องไปเรียนนะ
ค่ะใช่
มองตัวเองยังไงบ้างถ้าเกิดมีผู้ชายสักคนหนึ่งมาจีบคุณคุณอยากได้ผู้ชายแบบไหนมาจีบ
หนูไม่มีสเปคเรื่องหน้าตานะเรื่องจริง
อืม อือฮึ
แล้วก็
เจ้าชู้ไหมเราเนี่ย
คุยเยอะเจ้าชู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> คุยตอบเฉยๆอะค่ะแบบไม่เจ้าชู้นะหนูว่าหนูไม่เจ้าชู้นะ
อือฮะ แต่ไอ้พวกที่ตอบว่าไม่มีสเปคอะคือพวกเจ้าชู้นะ
<laughs> เหมือนเปิดโอกาสให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมใครก็ได้ <laughs> รับได้หมด
คือ ไม่หนูไม่มีสเปค
เออ
เพราะว่าแบบว่า โหลักษณะหนูเนี่ย
เออ
หาคนที่เข้ามายากอะ <laughs> คือใครเข้ามาก็คุยไปก่อน <laughs> ก็คือแบบว่า
เออ
เหมือนหนูอะ
เออ
ก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกว่าเหมือนมีคนเข้ามาหายากแล้วก็คือ
มัน อืม
ยากหรือ
มันไม่ยากหรอกไอ้ไป
ที่เขาจะรักเราจริงๆไงคะพี่ใช่
เออเออไอ้รักจริงอ่ะคือผู้ชายที่จะประเมินค่ายอมรับตัวตนกันจริงๆเนี่ยอาจจะยากแต่ถ้าเกิดเขาเข้าใจว่าเราเป็นผู้หญิงง่ายแล้วเข้ามาเลยเนี่ยอาจจะง่ายใช่ไหมผู้ชายประเภทนั้นนะแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้คุณมีแฟนหรือยัง
ที่จะยอมรับเราอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะโสดมาก
โสดมากด้วยเหรอ
โสดค่ะโสด
ทำไมอ่ะ
อืม
ดูเหมือนไม่น่าจะว่างได้เลยนะสวยขนาดนี้
คนที่เข้ามา
ถ้าเจ๊หน้าตาขนาดนี้หุ่นขนาดนี้20 นาทีไม่น่าเกิน เจ๊
ใครก็ต้องบอกว่า
ข้างในตบมือ
ใครก็บอกว่าหนูอะชอบ ผู้ชายที่แนวเดียวกันต้องสักเยอะๆเลยไม่จริงนะเรื่องจริงหนูก็ชอบคนเรียบร้อยแต่คนเรียบร้อยที่คือหนูชอบคนเรียบร้อยสุภาพ
อืม อืม เออเออเออ
เพราะเหมือนเราเจอแต่แบบอย่างนั้นอะเราเจอแต่แบบจู่โจมอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
เราก็เลยแบบชอบผู้ชายที่นิ่งๆสุภาพแต่ว่าตลก แต่หน้าตานี่หรือยังไงก็ได้ค่ะหน้าตาก็
นิ่งๆสุภาพตลกโน้ตเชิญยิ้ม
เออ
<laughs> อาโน้ตค่ะ <laughs> นิ่งๆด้วยสุภาพตลก
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมแนวอาโน้ตเชิญยิ้มเลยค่ะแนะนำ คือเอาอย่างนี้ มีสเปคหน้าตาไหมอย่างดาราชายหรืออะไรเงี้ยฉันจะได้แบบนึกภาพออก
ดาราชายเหรอ
ชอบคนไหนกรี๊ดคนไหนเป็นพิเศษไหม
อืม
โป๊ป
ชอบใครดีอ่ะแป๊บนึงนะ
อ้าว ไม่นางไม่มีสเปคจริงๆด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีจริงๆพี่ไม่มีไม่มีถ้าจะชอบก็ต้องแบบ เซอร์เซอร์เลยอ่ะพี่ใครเซอร์อ่ะ อ่าประมาณได้ค่ะประมาณพี่เป้ได้
เป้ คงจะคุยกันรู้เรื่องล่ะอืม ก็น่าจะแนวติดๆพอๆกัน ก็เป้อารักษ์ มีคนสนใจคุณ ยังไงติดต่อได้นะไปฟังเธอจัดรายการแล้วกันนะ <laughs> ในตัวคุณเนี่ยคือการที่เป็นเน็ทไอดอลมันก็ต้องมีคนเข้ามาให้คุณรีวิวสินค้า
ใช่ค่ะพี่
เป็นยังไงบ้างกับงานแบบนี้
เป็นยังไงบ้าง อ่า คือบางตัวเราก็ใช้ของเขาจริงๆนะพี่แต่ก็คือแบบว่า
อืม
ยังไงมันก็ดีเขาได้ใช้ของฟรีด้วย
คือเขาส่งสินค้ามาให้ใช้
ใช่ค่ะ
เขาให้ตังค์ดีมะ
ให้ตังค์ดีไหมก็คือก็อยู่ที่ยอดขายของเขาด้วยอะค่ะพี่เราเสนอได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยดีไหมก็ถือว่าระดับหนึ่งเลยนะได้อยู่ค่ะ
อืมเป็นอาชีพได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ค่ะแต่คือจะยึดเป็นอาชีพไม่ได้พี่เพราะว่า แบรนด์ที่เข้ากับหนูมันก็มีไม่เยอะ
ส่วนใหญ่เป็นสินค้าอะไรมาให้คุณรีวิว
อ่า จะเป็น ครีมทาตัวอะไรเงี้ยค่ะ
ครีมทาตัว
ก็คือ เราก็จะนำเสนอแบบว่า คือสักสักก็ต้องผิวขาวด้วยสักมันก็จะขึ้นอะไรเงี้ยก็คือก็สามารถจะมาแบบ
อืม
ไม่ครีมรอยสักก็ต้องเป็นครีมทาผิวมาอย่างงี้
อืมมีอะไรที่แบบแนวเรท18บวกไหมคะสินค้า
มีค่ะ
มันต้องมีสิใช่ไหมมา
อกบึ้มอกใหญ่
เออ
นมฟูรูฟิตอะไรเงี้ย
<laughs>
แต่ก็คือหนูแบบก็จะไม่รับเพราะว่าพี่คะหนูทำนมใครเขาก็รู้กันอะไรเงี้ย
เออ
ใช่เราก็จะบอกอย่างนี้
ไม่เห็นต้องคิดมากเลยพวกดาราที่เขา present ก็ทำนมทั้งนั้นนะที่เคยขายอ่ะ
ก็หนูก็จะไม่ซื้อไงถ้าหนูเห็นอย่างนั้น
อ๋อ
ก็รู้อยู่ว่าเขาทำนม
ก็ใช่ไหม
ก็คือนั่นแหละค่ะหนูทำนมหนูก็เลยไม่รับสินค้าแบบนี้
อ๋อ ไม่อ่ะเอาเถอะ เดี๋ยวดิฉันนะเป็นดิฉันดิฉันรับหมด
จริงเหรอคะ
<laughs> เออ
ไม่หนูเกรงใจเขาก็คือค่ะคนเห็นเขาก็รู้ว่าเรา โอ้โหไม่ทำอะไร
ไม่คนทำหน้าอกมันก็ต้องดูแลตัวเอง
อ๋อค่ะเอา
เออรับ
ติดต่อมาใหม่ได้นะคะพี่
เห็นป่ะคนดูแลมันก็ต้องดูแลตัวเองคือทำหน้าอกมันไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้หย่อนยานยิ่งต้องดูแลตัวเองหนักกว่าเดิมอีกถูกไหม
<laughs> เออ แต่เขาบอกเป็นยาแบบยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
มันก็ต้องทำให้มันตั้ง
อ๋อติดต่อได้นะคะมาใหม่มาใหม่หนูได้ละ
<laughs> ได้ไอเดียแล้วใช่ไหมเอาล่ะในส่วนของตัวคุณเนี่ยนะคะก็คือมีรอยสักแบบนี้นะคะเป็นสาวสวยน่ารักแบบนี้นี่ก็คือมุมมองคุณอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขามองสาวสาวมีรอยสักแบบลบๆมั่งแบบราคาไม่แพงดูต่ำดูไม่ดีดูสกปรกอยากจะบอกเขาว่าไง
คือเรื่องจริงแล้วคนที่สักก็อย่างที่ ต้องบอกว่ามันประเมินค่าคนเราไม่ได้ใช่ไหมคะกับรอยสักก็อย่างหนูคนที่ดูว่าหนูอ่ะต้องแบบว่าแรงแน่นอนแล้วก็ คือแบบ คือ มันดูไม่เหมาะสมมันเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เวลาเจอผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้แต่คือเรื่องจริงแล้ว พวกหนูมีการวางตัวที่ดีได้นะคะก็คือแบบว่าถ้าเราจะไปเจอผู้ใหญ่หรือเข้าวัดเข้าวัดแล้วก็ปิดรอยสักอะไรดีๆ
อืม
แล้วก็แบบว่า คนที่เป็นคนที่มีรอยสักอะที่รักในรอยสักคือ ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีใช่ไหมเขาแค่มีจิตใจรักศิลปะแล้วหนูก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะคะก็จะบอกว่า อืมเท่าเทียมกันเถอะโอเคไม่ต้องแยกนะคนนี้สกปรกไม่สกปรกไม่จริงนะ
ยอมรับตัวตนกันละกันนี่คือสิ่งที่เขาชอบนั่นเองนะคะคุณอยากให้คนอื่นยอมรับตัวตนของคุณคุณเองก็ต้องเปิดใจยอมรับตัวตนคนอื่นเขาบ้างนี่คือเรื่องจริงสำหรับตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะน้องกระต่ายกนิกานามวิชาที่มาในรายการแรงชัดจัดเต็มของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะและกลับมาพบกับรายการแรงชัดจัดเต็มได้ใหม่ทางช่อง Bright TV นะคะวันนี้ดิฉันดร.บุ๋ม ปนัดดาวงศ์ผู้ดีต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ คลิปแรกที่แกล้ง
เรา
ทำอะไร
เล่น ตีหมอนกับคนแปลกหน้า
<laughs> อารมณ์ไหนอะจู่ๆไปชวนเขาตีหมอนนะคุณ
แค่แบบเรามีหมอนสองอันครับโยนหนึ่งครับปุ๊บปุ๊บ บางคนไม่ชอบแต่ส่วนมากคนจะแบบตีขึ้นแบบปุ้มปุ้มมันสนุกมาก
<laughs> มันแล้วคุณไม่กลัวเหรือว่าเอ้ยมันจะผิดกฎหมายเขาจะหาว่าเอ้ยคนแปลกหน้าจู่ๆฝรั่งบ้าอะไรมาทำอย่างเงี้ย
ไม่กลัวแต่เราโดนด่าจากรปภ
อ๋อ มีโดนด่าบ้างไหมคะ
<laughs> มีแน่นอน
มีไปแกล้งเขาเงี้ยแล้วเขาด่าคุณเนี่ย
ในคลิปนั้นอันที่ตลกที่สุดคนนั้นบอกว่าเวนเอ้ยนึกว่าทากู
โอ้เวรเอ้ยนึกว่าทักกู
<laughs> ผมแค่หัวเราะเลย
มีเป็นจุดไหนที่คุณจะไม่ชอบบ้างที่เขามาด่าคุณอะอะไรที่มันจี๊ดเนี่ยรู้สึกแบบไม่ชอบเรื่องนี้
<laughs> ไม่กล้าจะพูดเพราะว่าพวกเขาจะมาด่าผมเยอะมากแบบนั้น <laughs> ไม่รู้ผมไม่ชอบที่ คนเหล่านั้นพวกเขาจะด่าแบบเอาที่ประเทศของคุณเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ที่เมืองไทยมันเป็นแบบนี้
อ่า
แล้วผมจะตอบว่าอ้าวคุณไม่รู้ประเทศของผมเป็นยังไงจริงๆเพราะคุณไม่เคยไป ผมไม่ชอบเวลาที่คน
อ่า
ใครก็ได้บอกว่า
เอาเรื่องประเทศเปรียบเทียบ
ใช่มันแบบบ้านคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วผมแบบคุณไม่รู้เรื่องมัน
อืม
ผมรู้บ้านผมเป็นยังไงอย่าคิดว่าบ้านผมเป็นอย่างนั้น ผมไม่ชอบเวลาที่คนด่าแบบนั้น
อืม อืม
มันไม่ต้องเอาประเทศของผมมาเข้าเรื่องมันไม่เกี่ยว
ชีวิตดีดู Bright TV